สวัสดีค่ะ วันนี้ปูเป้ก็มาเยี่ยมชมสวนอามนตรีนะคะ เห็นไหมคะ นี่กำลังจะเบ่งบานแล้ว
djsr.com.
เห็นไหมคะ นี่ สวย วันนี้ปูเป้ก็พาทีมงานมานะคะ เขาก็ไปคุยกันตามต้นทุเรียนนะคะ ปูเป้ก็มาอัดคลิปนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ว้าว สวยมากเลย เดี๋ยวให้ดู ให้ดูภาพรวมนะ สวยไหมคะ นี่บริเวณ วันนี้ปูเป้อยู่ที่สวนของอามนตรี อันนี้ให้มาดูอีกต้นหนึ่งนะ เนี่ยเยอะแยะเลยอ่ะ คือแบบสวยมาก อันนี้อาวิรัตพาเพื่อนๆมานะคะ นี่ให้ดูเลย สวย <laughs> สวยมาก สวยงาม สวยงาม งามแต่ดอกกระเดียงามอีหลีอีเหลาะเลยนะคะ อันนี้เห็นไหมคะ นี่คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็เป็นรถของ RR เขานะคะ ที่พากันมาดู สวนทุเรียนที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท JSP นะคะ อันนี้ให้ปูเป้ให้ดูรวมภาพรวมนะ เห็นไหมสวยสวยใช่ไหม เป็นอะไรที่แบบว้าว ว้าว ว้าว งามแงะ งามกระรอกกระเดีย ว้าว เห็นไหมคะ อันนี้ภาพรวมนะ สวยไหม ฮัลโหลวายอันนี้ให้ดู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  วายยังงามเลยอ่ะ อือหือ ว้ายเนาะสวยกระดอกกระเดียว <laughs> พี่สวยมากเลย สวยจนแบบ <laughs> สวย แล้วก็นี่ ทุเรียน นี่อีก นี่อีก มันต้นนี้มัน3ลูกเห็นไหม สวยมากเลยอ่ะ อือหือ พี่เข้ากล้องให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ เนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้หนูถ่ายคลิปวิดีโอ
ของเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรนะ
พี่พันธุ์ค่ะ
พี่พันธ์เนาะ พี่พันธ์มาดูสวนอามนตรีครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงคะเนี่ย
โอ้โห ชื่นชมมากสวยงาม
สวยงามนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือพี่พันธ์เป็นสมาชิกใหม่นะคะ ก็ มาโดยสายงานของอาวิรัตน์นะคะ นี่ก็พามาเยี่ยมชมสวนเฮียม็อก แล้วก็สวนอามนตรีนะคะ นี่สวยนะคะ ได้เปิดใจกันนะคะ นี่ ว้าว ลูกนี้กี่โลเนี่ย เบลเลอร์เลย <laughs> แก่ยังไม่รู้ ยังไม่แก่ ยังใช่ไหม เห็นไหมคะ อันนี้เราไม่ได้ว่าเป็นต้นเดียวนะ เป็นหลายๆต้นนะคะ ก็คือแบบอยากให้มาดูด้วยตัวเองนะ มันอลังช้างอลังการงานสร้างมากเลยนะ <laughs> พี่พันธุ์เห็นแล้วยิ้มเนาะ กี่ล้านเนี่ย <laughs> ว้าว สวยนะ แล้วนี่ งามมากเลยอ่ะ สวยค่ะ เห็นไหมคะ นี่อันนี้ลูกใหญ่ของเขา ฮะ ใช่จะสวยหนูว่าเดี๋ยวหนูจะบอกอามนตรีว่าส่งสัญญาณให้หนูหน่อยเวลามันบานนะ มาดูพี่ๆเขาอยู่ในนั้น ที่เขาคุย อันนี้ปูเป้ก็ จริง ๆ ก็อยากจะไลฟ์สดนะพอไลฟ์สดแล้วมันภาพมันไม่นิ่งนะภาพมันแกว่งอะค่ะ ก็เลยต้องถ่ายเป็นวิดีโอดีกว่า เนี่ยเห็นไหมสวย ว้ายสวยไหมคะ โอ้ยนึกว่าสวนตัวเองเลยอะสวยมาก งามแงะ โอ้โหเห็นไหมเห็นดกไหมคะ พี่พันธุ์พี่พันธุ์พี่พันธุ์มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้หนูหน่อย <laughs>
ว่า
ป้ามาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยสวยอ่ะ นี่ ว้าวว้าวไม่ ว้าวเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเนี่ยหนูจะอัดคลิปลง YouTube ไง เห็นไหม
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นระยะเนี่ย
สวย จ๊ะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ อันนี้สวนใครอ่ะ
เดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยกำลังจะทำยา
อ๋อ ได้ได้
เดี๋ยวลองดูปะ
ได้ นี่ <laughs> อ่ะ ติ้วนิว นี่ป้ารดานะคะ นี่เห็นไหมสวย เอเฮ นี่ เท่เลยนะป้าฉัน <laughs> นี่เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เป็นอะไรที่แบบปลื้มอ่ะ มันมีความรู้สึกเหมือนสวนตัวเองเลยนะคะ คือแบบเราดีใจกับการที่เขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ แล้วมีผลผลิตที่ดีเนี่ย ออกดอกตอนนี้เป็นหัวกำไรละ เป็นอะไรที่แบบปลื้มมากเลยนะคะเนี่ย วันนี้ ป้ารดาอาวิรัตน์นะคะ ก็พาทีมงานนะคะ สมาชิกใหม่มาเยี่ยมชมสวนของอามนตรีนะคะ เห็นไหมคะ สวยไหม นี่คือแบบสวยทุกต้นนะคะ พี่ๆค่ะ อลังการงานสร้างนะคะ เห็นไหม งามไหม เห็นไหมคะ สวยไหมคะ เป็นอะไรที่แบบปลื้มสุดๆกับเราทำธุรกิจนะ แล้วเรามีความสุขกับการที่เราได้ไปแบ่งปันผู้คนน่ะ ปูเป้ว่าเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเห็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะคะ เวลาเขาใช้อ่ะ แล้วผลผลิตที่เขาได้เป็นแบบนี้เราก็เป็นปลื้มนะคะ เห็นไหมงาม สวย ว้าว สวยสุดๆ เห็นไหมคะ <laughs> ฮะ โอ้ยนางแบบอยู่ในวิดีโอแล้ว